โดนทิ้งทำไมมันปวดที่ใจกินยาแก้ปวดช่วยได้ไหมครับพี่หมอเอาแล้วกินยาแก้ปวดช่วยอกหักก็มาแต่ถ้าพี่หมอบอกว่ามันช่วยได้อะหนูจะเชื่อไหมล่ะลูกก่อนอื่นเราต้องรู้พื้นฐานเรื่องความเจ็บก่อนครับว่าธรรมชาติเนี่ยสร้างความเจ็บขึ้นมาทำไมนึกภาพว่าหนูโดนแฟนดึงขนจมูกเจ็บไหมลูกเจ็บเจ็บที่ไม่มีแฟนอ่ะล้อเล่น
มีแฟนไม่ได้แปลว่าสวย beautiful ต่างหากที่แปลว่าสวย ขอบคุณค่ะ
พอเจ็บปุ๊บร่างกายเราจะขยับหนีเลยครับถูกไหมเข็มตำมีดบาดแม่ฟาดเราหนีหมดไม่มีใครพุ่งหาความเจ็บแบบ again please ไหมอันนั้นเป็นมาโซคิสแล้วลูกสรุปธรรมชาติสร้างความเจ็บขึ้นมาเพื่อให้เราหนีครับอะไรที่ทำให้เราเจ็บได้มันต้องเป็นอันตรายต่อร่างกายอยู่แล้วเราก็ต้องหนี get concept เนาะทดไว้ในใจก่อนคำถามต่อไปคือตอนแฟนบอกเลิกจีบเขาไม่ติดโดนเพื่อนหักหลังแล้วเราบอกปวดใจอ่ะมันปวดที่ใจจริงๆหรือเปล่าคำตอบคือจริงนะครับปวดไม่พอใจสั่นหวั่นไหวนอนไม่ได้เลยอีดอกแปลว่าอันเนี้ยไม่ใช่เรื่องอุปมาอุปไมยทางภาษาแล้วมันคือเรื่องจริงทางชีววิทยาเลยครับแล้วเวลาหนูปวดใจหนูเจ็บทางอารมณ์หนูทำยังไงหนูก็หนีเหมือนกันธรรมชาติสร้างความเจ็บทางอารมณ์มาให้เพื่อให้เราหนีสิ่งที่ทำร้ายจิตใจเราครับไม่ต่างกับเจ็บทางกายเลยเห็นปะที่บ้าบอที่สุดก็คือมีคนทดลองมอนิเตอร์สมองไว้และทำให้ผู้เข้าทดลองอะเจ็บทางใจดูเขาพบว่ามีสมองสองส่วนนี้โดนกระตุ้นครับ anterior insular cortex กับ anterior cingulate gyrus ซึ่งหนูไม่ต้องไปจำชื่อหรอกลูกปกบาลประเด็นคือสมองสองส่วนเนี้ยคือส่วนเดียวกับตอนที่เราเจ็บทางกายนั่นแหละสรุปเจ็บทางกายกับเจ็บทางอารมณ์ใช้สมองส่วนเดียวกันรับรู้ว่ะฟังดูแปลกเนาะแต่จริงๆไม่แปลกหรอกครับพี่หมอเคยเล่าไปแล้วใช่ปะว่าธรรมชาติอะไม่เคยสร้างอะไรใหม่เลยนะเอาของที่ดีอยู่แล้วอะมาเพิ่ม job description เข้าไปครับอันนี้ก็เหมือนกันความเจ็บทางกายเนี่ยมันวิวัฒน์มาก่อนจนเมื่อโลกเนี่ยมีสัตว์สังคมที่ซับซ้อนอย่างลิงแล้วก็มนุษย์เกิดขึ้นต้องพึ่งพาสังคมในการอยู่รอดต้องรับรู้อันตรายทางด้านอารมณ์มากขึ้นนางก็เอาสมองส่วนเดิมนี่แหละครับมาใช้ต่อแปลว่าถ้ายาแก้ปวดลดอาการปวดทางกายได้เนี่ยก็ต้องลดอาการปวดทางใจได้ด้วยแน่นอนมีคนทดลองให้แล้วด้วยนะครับว่าจริงแต่อันนี้พี่หมอมาเล่าให้เห็นความน่าทึ่งความบ้าบอของสมองเราเฉยๆนะลูกไม่ได้ให้ไปหายาแก้ปวดกินตอนโดนผัวทิ้งนะระวังกระเพาะทะลุนะครับเตือนแล้วนะ